สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ฮะวันนี้คุณกลับมาอยู่กับณดุษอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากสะบัดอาการเจ็บป่วยนะฮะอย่างปลิดทิ้งเลยทีเดียวนะต้องขอโทษทุกคนด้วยที่หายไปสักพักหนึ่งแต่วันนี้กลับมาแล้วฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงปัจจัยนั่นเองที่ทำให้มือถือของคุณเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยลดเร็วกว่าปกติอันนี้หลายๆคนก็จะงงว่าพี่ครับทำไมผมเพิ่งซื้อไปเนี่ยแบตมันลงเร็วจังเลยอ่ะผมก็ไม่ได้ซื้อนานเลยถ้าไม่เข้าใจเลยนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันลดเร็วมากขนาดนี้นะฮะ อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสามเครื่องนี้ก่อนว่าความแตกต่างเป็นอย่างไรนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะคือเรื่องของความละเอียดหน้าจออันนี้ก็สำคัญความละเอียดหน้าจออย่าง แอล จี จี หก เนี่ยเลือกใช้จอแบบ สอง เค Display นึกภาพออกไหมครับว่ามันจะกินแบตเตอรี่เนี่ยเยอะกว่าปกติระดับไหนซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันที่คุณควรจะทราบเอาไว้นะฮะนอกจากความละเอียดจอที่เยอะกว่าคนอื่นแล้วเนี่ยการที่ปรับแสงหน้าจอเยอะๆแบบนี้เนี่ยก็ย่อมทำให้แบตเตอรี่ของคุณนั้นลดลงเร็วเช่นกันอันนี้ก็เป็นอีกหลายๆอย่างที่ทุกคนนั้นไม่ทราบแต่ว่าก็ควรจะทราบไว้นะฮะอย่าง OnePlus ห้า ตัวนี้เนี่ยเลือกใช้จอแบบ Full เอช ดี ใช่ไหมฮะเลือกใช้จอแบบ Full เอช ดี ปุ๊บเนี่ยคราวนี้เวลาที่เราแบบใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบกินแบตเตอรี่เยอะขนาดนั้นส่งผลให้ OnePlus ห้าเนี่ยแบตเตอรี่อึดกว่า จี หก ไปเลยนะฮะโดยปริยายคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเทียบกันอย่างสองตัวนี้เนี่ยความละเอียดจอเท่ากันนะฮะอย่างตัว OnePlus ห้า กับ Oppo ตัวนี้เนี่ยความละเอียดจอมันเท่ากันแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยนะฮะตัว OnePlus ห้า เนี่ยมันเป็น Snapdragon แปดสามห้า ซึ่งมันแรงมากดังนั้นเวลากินแบตเนี่ยย่อมกินเยอะกว่าตัวนี้เลือกใช้ Snapdragon หกสองห้า แน่นอนว่ากินแบตเตอรี่น้อยกว่าแต่ผลที่ตามมาก็คือมันก็ช้ากว่าเช่นกันอันนี้ก็ต้องเลือกให้เหมาะสม คราวนี้เรามาดูตัวอย่างอื่นนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นอีกหลายอย่างเลยที่ทุกคนไม่ทราบการที่คุณซื้อมือถือใหม่มาเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ย แทบจะเป็น Pure Android เลยนะฮะจะเห็นว่าไม่มีแอปพลิเคชันอะไรรกหูรกตาเท่าไหร่นักส่วนตัว แอล จี เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็มันก็จะมีแอปต่างๆที่แฝงมาบ้างนะฮะเป็นพวกแบบ แอปติดเครื่องมานะฮะเขาเรียกว่า bloatware นะฮะหรือว่าพวกแอปเอ่อเอาตัวมันเหมือนแอป แอปขยะนิดๆอ่ะบางทีเราไม่ได้ใช้นะฮะก็ใส่มาทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าอย่าง Oppo ตัวนี้เนี่ยได้ดูใช้เป็นเครื่องหลักคุณจะเห็นว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันเยอะมากๆคราวนี้นี่คือปัจจัยที่สองเลยฮะการลงแอปพลิเคชันแล้วไม่ได้ใช้เยอะเกินไปหรือมีแอปพลิเคชันหลายๆอย่างเยอะเกินไปก็สำคัญยังไงดูมาดูกันนะฮะอย่างเวลาคุณวางเครื่องไว้แบบนี้คุณอาจจะมองว่าผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนี่พี่หรือว่าคุณอาจจะปิดเอาไว้ก็ตามแต่แต่ว่าแอปพลิเคชันหลายๆอย่างเนี่ยมันทำงานเป็นแบบ background service ฮะหรือว่าทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย มันทำให้การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานอยู่ตลอดเวลาทำให้ตอนแรกๆที่คุณซื้อมาคุณอาจจะลงวันวันแรกคุณอาจจะลงแค่ห้าแอปนึกภาพไหมแต่วันหลังๆคุณอาจจะลงสักสิบแอปนี่อาการหนักแล้วนะฮะพอลงเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้นปุ๊บเอาละไปกันใหญ่แล้วมันก็เหมือนกับ รันตลอดนะฮะโดยเฉพาะพวกแอปอย่าง Facebook นะฮะ ไลน์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็กินแบตเตอรี่เหมือนกันให้แล้วก็มีวิธีมาดูกันฮะว่าตัวไหนกินแบตเตอรี่มากกว่ากันนะซึ่ง Android เขาจัดสรรมาให้อย่าง แอล จี จี หก ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่าเนี่ยนะฮะก็คือวันแรกที่เราซื้อมาเลยเนี่ยมันจะไม่มีแอปอะไรแบบที่จะกินแบตเตอรี่เลยนอกจากหน้าจออะไรเป็นหลักประมาณนี้เดี๋ยวมาดู Oppo นะดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะอย่าง Oppo ดูเปิดมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีการบ่งบอกเลยว่ามีการกินแบตเตอรี่เนี่ยหลายอย่างมากนะฮะ ทั้งฮาร์ดแวร์เองเนี่ยก็กินไปแล้วกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะแบ่งออกมาเลยว่าในฮาร์ดแวร์เนี่ยมีหน้าจอเท่าไหร่ Wi-Fi เท่าไหร่ Bluetooth เปิดไว้ไม่ได้ใช้ก็กินเหมือนกัน Mobile Network ยังไง Voice Call นะกินแบตเตอรี่รวมถึงแอปพลิเคชันที่กินแบตเตอรี่เยอะที่สุดและโดนด่ามากที่สุดนะฮะก็คือ Facebook นั่นเองฮะรับประทานแบตเตอรี่ไป สิบเก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนมี Facebook แล้วมันกินแบตเตอรี่เยอะมากๆรวมถึงแอปอื่นๆเนี่ยจริงๆทั้ง ไลน์ WeChat Joox เองเนี่ยก็โอ้โหเพียบแล้วอีกหลายๆอย่างที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยฮะพวกเนี้ยโอ้โหมันใช้งานทั้งนั้นเลยนะทั้งนั้นเลยอันนี้ก็คือปัจจัยที่สองนั่นเองคือการลงแอปพลิเคชันเยอะเกินไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะฮะอย่างที่สามเลยฮะอันนี้ก็หลายๆคนนั้นมองข้ามไปนะฮะไม่เคยคิดเลยว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ไปเล่นไปนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันการชาร์จแบตไปเล่นไปเนี่ยมันมันไม่ดีเลยนะฮะคือเวลาคุณชาร์จไปเล่นไปบ่อยๆเข้าเนี่ยแบตเตอรี่มันอัดไปอัดมาไม่เต็มบ้างดึงออกบ้างอะไรบ้างเงี้ยรับประกันเลยว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนทำให้แบตเตอรี่คุณนั้นมีการเสื่อมสภาพที่เร็ว กว่าปกติแนะนำว่าให้ใช้แบบว่าแล้วก็เวลาแบบใช้เนี่ยอย่าให้มันลดแบบต่ำมากจนกระทั่งแบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยมาเสียบแบบเนี้ยแบตเตอรี่ก็เสื่อมเร็วเหมือนกันนะอันนี้เท่าที่นดุดอ่านมานะเป็นอย่างนี้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญพวกคุณต้องตัดสินใจเองว่าจะใช้มือถือของคุณเนี่ยที่คุณรักเนี่ยให้มันนานเนี่ยมันก็ต้องดูแลถูกวิธีด้วยบางคนแบบฉันซื้อมาแล้วฉันใช้เต็มที่ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าเวลาแบตเตอรี่คุณมันมันมีปัญหาเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจว่าเออมันก็มีส่วนจริงๆนะตรงเนี้ยต้องสำคัญมากๆนั้นเรามาสรุปภาพรวมง่ายๆนะฮะหนึ่งเลยก็คือเรื่องสเปคเนี่ยสำคัญมาก ซี พี ยู อะไรหน้าจอความละเอียดเท่าไหร่อันเนี้ยกินแบตเตอรี่แน่นอนสองอย่างอ่ะสองอย่างเรื่องสเปคที่ต้องแบบคำนวณไปเลยอย่างที่สองนะฮะเรื่องแบบความละเอียดหน้าจอและความสว่างนี่ก็สำคัญนะความละเอียดหน้าจอแบบยิ่งเยอะก็ยิ่งกินแบตเตอรี่ยิ่งเปิดสว่างก็ยิ่งกินแบตเตอรี่เข้าไปกันใหญ่อย่างที่สามเลยฮะการลงแอปพลิเคชันไว้เยอะๆนะฮะมากมายเนี่ยมันวิ่งตลอดเวลานะมันทำงานตลอดเวลาพวกเนี้ยมันกินแบตตลอดเวลานั่นหมายผลว่าเวลาคุณซื้อแรกๆเนี่ยคุณอาจจะลงแอปไม่กี่แอปพอหลังๆนะคุณลงเป็นร้อยเหมือนนะดูเนี่ยโหน่าจะสักสามสิบได้ซึ่งพอมันเยอะเนี่ย มันก็กินแบตเตอรี่แบบโดยไม่จำเป็นนะฮะดังนั้นแนะนำว่าถ้าแบตเตอรี่ไหนที่คุณไม่ได้ใช้เอ๊ะแนะนำว่าถ้าแอปไหนที่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยคุณก็ลบมันทิ้งไปน่าจะดีกว่านั่นเองนะฮะอ่ะวันนี้ก็เอาทิปส์มาฝากประมาณนี้ละกันนะฮะก็ตรวจสอบเครื่องของคุณให้อยู่ในสภาพให้เรียบร้อยนั่นเองนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็ดีใจด้วยนะฮะสวัสดีฮะบ๊ายบาย